แซด ดี เอ
ลูกค้าเดินทางมาจากกำแพงเพชรน่าโทรหาไอ้เสมตอนตีห้าไอ้เสม ไอ้เสมก็เซ่อๆนอนอยู่เนาะเอาแล้วครับมันจังได้ผมอยู่เต้นเจ้านะครับไอ้เสมแล้วว่าพ่อนอนหลับอยู่เนี่ยครับเอา เจ้าไปอยู่หยังเต้นเนาะคอยมาจากกำแพงเพชรครับมาเบิ่งรถมัน <laughs> โทรมาหาไอ้เสมตั้งแต่ตีห้ามึงดูเอา นะแล้วเดินทางมาตั้งแต่จากโมงกับโม
แมนทำโดนมาห้างมาตอนกลางคืนค่ะ
เดินทางมากลางคืน
อ่า แมนค่ะ สวัสดีค่ะ เซลพี่หมีเด้อค่ะ เด้อจ้ะขั้นนี้เนาะค่ะ
อ่า
พี่หมีจะล่างเตรียมรถจะไปส่งกำแพงเพชร
อ่าลูกค้ามาเลือกรถที่ร้าน
จ้ะ แมนพี่มาออนเจ้าของรถเกี่ยวกำแพงเพชรค่ะเนี่ย
เราเป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าวพร้อม
แมนค่ะ รถเกี่ยวเขาสองคัน
ปัดโท
จ้ะตัดสินใจมาซื้อรถกับทางไอ้เสม
นะ
สามารถเดินทางตั้งแต่คืนมั่ง
อ่า
มาหอนเฮาแจ้งพอดีตีหาอันนี้ก็ย่านแต่บไดดาเซลค่ะ
อ่า <laughs>
คือลูกค้านะคุยกับเซลไว้แล้วตลอดเด้อ
อ่ะก็เซลโทรหาบ่รับเนาะ
แมน เอากับมันตีสี่
เออเราเลยโทรหาข่อยข่อยก็ตื่นเต้นแห้งข่อยก็เฝ้าบ้านดูแลต้อนรับเราเออ
เออ
ยันเราไม่ได้กินข้าวน้ำข้าวปลาเนาะ
แมน แมนค่ะแมนเจ้าของรถเกี่ยวกำแพงเพชร
เออ เออ
แมนได้เป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่เพิ่นดาวอยู่ที่หนึ่งแสนบาทเด้อค่ะ พี่น้องเขาจะส่งวันเสาร์จ้ะ
โอ้ นาเจ้าของรถเกี่ยวสองคัน
ใช่ค่ะ
มีเงินดาวหนึ่งแสน
ใช่ค่ะเพิ่นตัดสินใจมาซื้อรถกับเฮา
นะถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่ไปเอาป้ายแดงเขาบอกว่า มือสองมันถูกกว่าแล้วสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีมันได้ดอกเบี้ยถูกด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ตัวนี้สิเป็นแลนแค่ เจ็ดพัน โลเด้อค่ะ พี่น้องตัวนี้เป็น
อ่า
หนึ่งจุดเก้า แซด ดี เอ นะคะ ตัวนี้
อืม
สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด ดี เอ ได้ตัวนี้ไปเลยนะคะ
ไปเบิ้งรถนะ
อ่าเบิ้งรถเลยค่ะ
ไม้เจ็ดพันโลพี่บางอ่อนจากกำแพงเพชรครับ
เจ้าของรถเกี่ยวเพิ่น
เออเอาย่างมาเซลหมีจะไปย่างไกลแท้ล้อแม็กไหมยางไหม เจ็ดพันโลอย่างนี้ครับ
แมน ไม่เจ็ดพันโล อันนี้เขาออกมาแลนบ่ค่ะนี่คือจังไหนออก เจ็ดพันโล
เอากระสันแล้วที่มาเอาเลยบอกว่า
แมน
ผมจะไปเอารถป้ายแดงแล้วแต่ผมไม่เอาผมมาหาไอ้เสมกับพี่หมีดีกว่า
อ่ะ ลูกค้าบอกให้เราเปลี่ยนตัวนี้ให้เด้อพี่หมีเปลี่ยนให้เราเด้อจ้ะมันเป็นบังแดดอ่ะแต่ก่อนมันมาเบิงมันหลุดลงพี่หมีเปลี่ยนให้แล้ว จ้ะ
ขามันหักบ่
เปลี่ยนให้แล้วแมนค่ะขามันหัก
เออโคตรสวยครับได้คันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดง
แมนสวยสวย ใช่
เป็นยีราฟแคระ แล้วผ่อนรายปีหรือผ่อนรายเดือนด้วย โคตรสวยเลยกริบกริบ น้ำมูกน้ำมันเติมเต็มถังลูกค้ามาเลือกรถเห็นคันนี้ ตัดสินใจเอาคันนี้แล้วก็เพชรสัญญาผ่านแล้วเดี๋ยวไอ้เสียมจะเอาไปส่งฮอดหน้าบ้านครับ
แมนค่ะ
โดยที่ว่า จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
แมนค่าจัดค่าโอนทางเฮ้าฟรีให้เด้อค่ะเด้อตัวนี้จบอยู่ที่หนึ่งแสนบาทได้ยินว่าลูกค้าจะจ่ายค่างวดด้วยล่วงหน้าด้วยนะ
อ่า จะจ่ายล่วงหน้าอีก
ใช่จ่ายค่างวดล่วงหน้า
อันนี้เราผ่อนรายปีรายรายเดือนเนี่ย
เฮ็ดเป็นรายเดือนไว้จ้ะแต่ว่าลูกค้าเพิ่นเฮ็ดเป็นปีเพิ่นจะส่งล่วงหน้าให้เฮา
เหรอ แล้วผมเหรอผมบอกมาใส่เรา หาผมมาใส่เราดิ
ได้ได้ค่ะได้เดี๋ยวรีวิวแล้วจะเอามาใส่ให้จ้ะ จัดส่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะอืม
อ่า
กะสิฮอดลูกค้าเศร้าๆพุ่นละ
เอาไปฮอดเอาเอาป้ายแดงใส่ได้ได้เด้อไม่เหมือนป้ายแดงเลย
เออไม่จริง
<laughs> กิบเลย
เพิ่นมาเลือกรถแล้ว
เรามาปุ๊บแล้วเอาคันนี้เลยเลือกเลยดูดิร่องแก้มฝาโปรงหัวน็อตไม่ขยับ
ใช่ ใช่ไม่จริงค่ะไม่จริง
สวยงามมาก โอเคครับ กราบขอบพระคุณพี่บางออนแล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครอบครัวนะที่ให้ความ
แมน ขั้นนี้ขั้นแรกเนาะค่ะเนาะขั้นสองก็บอกพี่บอกน้องมาซื้อกับไอเสียมเด้อจ้าเด้อ
อ่า แนะนำหมูมาซื้อ
สนใจก็โทรหาเซลพี่หมีได้ค่ะเซลเท่านี่ล่ะจริงใจเด้อค่ะ
อ่า โป <laughs> เซลเทาโทษติดยากครับ
เออ แมนบ่ยากบ่ยากค่ะอันนี้มันจอดสีดาซื้อๆโทรติดง่ายค่ะฝากเบอร์โทรในเด้อค่ะเด้อศูนย์
อ่า
แปด สาม เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง สองค่ะเซลหมีเซลเถ่าแต่ว่าจริงใจได้เป็นหนี้ทุกคนค่ะ
แล้วสำหรับลูกค้าที่บ่มีเงินดาวแสนหนึ่งคือจังไอพี่บังอ่อนเพชร
บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
อ่า
จ้ะแต่ว่าพี่เพิ่นบ่อยากส่งหลายเพิ่นมีเงินน่ะนะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าของรถเกี่ยวจังหวัดกำแพงเพชร
อ่า สำหรับคนที่ว่าบ่อยากดาวด้วยล่ะ
จ้ะ บ่อยากดาวกับบัตรประชาชนใบเดียวไง
อ๋อบ่ใส่เงินดาวก็ได้
จ้ะ แมนค่ะแมนบ่ต้องใส่เงินดาว
นะทุกอาชีพมาหาเซลหมีมาหาไอเสียมไปเลย
<laughs> แมนรับเหมานี่มาค่ะมาโลดค่ะรับเหมาก่อสร้างบัตรประชาชนใบเดียวจ้ะมาโลดหาเซลพี่หมีโลด
เอ อ <laughs> เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊ปขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงรับเงินสูงรับเงินสดแท็กซอกแท็กซิ่งมาหาเซลหมีได้เลย
แมนแมน แมน อ่าโอเคค่ะแมนแต่ว่าแต่บอกความจริงกันเนาะพี่น้องได้เป็นหนี้แน่นอนจ้ะทุกมือนี่มันจัดไฟแนนซ์ถ้าแม่นว่าลูกค้าทางออนไลน์พี่อยากแนะนำว่าถ้าเกิดมาซื้อรถกับไอเซมพี่อยากให้มามือเดียวจบเด้อค่ะเดินมาเลือกรถจบในวันเดียวแล้วกลับไปรอรับรถอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะมาโหลดค่ะ
อ่า มาเห็นตัวแทนก่อน
แมน แมน
เออมากินข้าวน้ำกันก่อน
แมนค่ะ
อ่า
แมนเขามีเขาเลี้ยงฟรีทุกมือไม่ต้องห่วง
โอเคครับขอบคุณพี่ชายขอบคุณครอบครัวมากๆรวยๆเฮงๆขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ